กราบสวัสดีครับทุกคนผม RuBisCo นะครับผมลอกเฟสเฟ่หรือเชสโนนะที่ชอบโรลินแล้วก็อันนี้ หรือโอฮาน่าวะ น่าจะเฟสเฟ่แหละระดับตำนานแล้วนะอันนั้นนะ ใช่ไหมเฟสเฟ่นี่ ผมดูตั้งแต่เด็กอะ โอ้โหดูแบบดูตั้งแต่เด็กอะ ตำนานตำนานตำนานผมชอบใครมากสุดนั่นหรอ ก็แน่นอนต้องเป็นคนที่ชอบที่สุดก็ต้องเป็นแบบ พี่ยัดอะ ยัตต้าแล้วก็พี่ยัดพี่ต้าแล้วก็แบบ คนหนึงแบบที่แบบสุดๆเลยนะคือเจม500เออ อ๋อพี่เบียร์พี่เบียร์สดด้วย ใช่ที่เขาทำอะไรนะ ไอที่มันเถื่อนๆหน่อยอะโอ้โหสมัยนั้นแม่งโคตรเฟี้ยว ยิงไม่ทันว่ะ โอ้ damn damn โอเคเพื่อนจัดการไปละ โอเคครับทุกคนผมอยู่กับแบทใช่ไหมบีน่าจะแบทแหละมันคือ T119 ปะ ถ้าไม่ใช่ก็ต้อง ขอโทษด้วยนะครับ ผมอยากได้คันนี้แต่ผมไม่มีไงตอนนั้นไม่ว่าง เออเออ โอเคเรากำลังเข้า A นะ คันนี้ผมรู้สึกว่ามันจะเล่น ค่อนข้างที่จะแบบหลากหลายได้อยู่ T10 T10 ได้เวลาแก้แค้น ตรงนี้แหละ มันไม่เขียวอะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะต้องขอบคุณข้อมูลจากคุณจอห์นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมแปะภาพให้ละกันแบบ แปะภาพแบบ T10 ไปแปะ ขึ้นไหม คือต้องตัดต่อใช่ไหมแต่มันเป็นข้อมูลที่ดีไง เฮ้ยผมจำได้ตรงนี้ถึงผมจะไม่ได้อยู่เทนนี้นานก็เถอะ นั่นไงผมจำได้ผมจำได้ รังเพลิงมันอยู่นั้น T10 เป็นรถที่ผมมีปัญหามากที่สุดแล้ว โอ้โหแล้วผมแม่นไงพูดไปงั้นแหละ โหลดอยู่โหลดอยู่ โอ้โหไม่ได้ปะแค่ช่วยฆ่า ผมว่าแบทมันน่าจะ โอ้ไอ้นี่ ไทเกอร์2นะ ผม reload อยู่ reload อยู่วิชัย ปากกระบอกปืนน่าจะแตกเอาคันแรกหรือคันสองเอาคันสองก่อน คันสองรู้มุมมากกว่า โอเค ไทย62รถจีนรถจีนผมจำได้ผมมีอยู่ ไอ้รถจีนรถจีน รถจีน อ๋อ รถจีนเกือบไปนะ เกือบไปเกือบไปถ้าไทเกอร์ไม่มาขวางอะเกือบไปแค่โชคดีแค่โชคดี โอเค โอเค ผมเล่นอะไรดีวันนี้กระสุนนี้แล้วกัน ผมว่ามันน่าจะดีสุดแล้วมั้ง สำหรับคันนี้มันมี HE ใช่ปะ HE มีปะวะ 4 โลปะไอ้นี่คันนึง ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอเนี่ยไม่มีกระสุนเข็ม AP มันค่อนข้างจะสำหรับผมนะ ที่เล่นมาสำหรับผมอะ รู้สึกว่าแบบเกลือ เออ ก็เลยใช้ AP อีกอันหนึ่งอะไม่ใช่ AP อันเนี้ย เฮ้ย เป็นไง มันเจาะไง มันเจาะไง ไม่ต้องระเบิดหรอก ไอ้รถถังพวกนี้ผมรู้อยู่ว่ารังกระสุนมันอยู่ไหน เฮ้ย ไอ้คันนี้ก็น่ากลัวอยู่นะ รังกระสุนตรงแก้ม ตรงแก้มมัน ใครมันมาชนผมเอ่ย โอ้ มันกลัวทำไมล่ะ เฮ้ย โอ้โห ไม่แมนเลยเพื่อน โอ้โห แล้วกลัว AA แต่คันนี้โหดจริง เดี๋ยวผมรับจบเอง ผมรับจบเอง เดี๋ยวผมรับจบเอง ลิ้น IS 9 IS 2 นี่ IS เหรอ วิชา IS เอ้ย เคยทันกันไหมอะ เด็กสมัยนี้ยังเรียนอยู่ป่ะ เด็ก IS อะ โอ้โห ผมตาย เหมือนวิชาโครงงานอะ ซึ่งแบบ เวลาผมไปเรียนแม่งไม่ทำอะไรดีกว่า วิชา IS อะ คือแบบเหมือนเป็นคาบว่างอะ เออ แต่นานแล้วนะ HE มันผมไม่มา เอ้ย ผมไม่ค่อยสันทัดกับมันเท่าไหร่ ผมขอใช้เป็นกระสุนนี้แล้วกันนะ โอเค ผมไม่ได้เล่นอเมริกานานมากเลยอะ เสียงนกเข้าปะ ถ้าเสียงนกเข้าก็ต้องขอโทษดีนะครับ พอดีผมแบบ อยู่ บ้านในแบบห่างไกลจากตัวเมืองประมาณ 70,000 ล้านกิโลได้อะ ก็รู้ว่ามั่ว <laughs> ก็รู้ว่ามั่วเนาะ คือจริงๆผมวิ่งแบบประมาณแบบ3คูณ10กำลัง9อะ วิ่งเร็วกว่าความเร็วแสงอีกอะ เป็นไง แอคไหม แอคไหม ผมปัญญาอ่อนซะแล้วอะ ไอ้คันนี้ผมไม่รู้ว่ะ หลัง อ๋อ โอเค ลองก่อน ลองก่อน ผมแบบเป้านิ่งมากเลยนะ IS ต้องขอตรงซอกได้ไหม อ๋อ ทำไมผมยิงโดนปากกระบอกปืนมันวะ หรือเปล่า แต่ผมไม่ได้เล็งปากกระบอกปืนนะเว้ย โอ้โห รถผมเกลือแล้ว รถผมเกลือ ไม่โผล่มาซะด้วย ต้องใช้หลังนะ ต้องใช้หลังสู้นะ เพราะกระสุนมันอยู่ข้างหน้า นี่ไง แน่นอน แน่นอน ผมมันแน่นอนของจริงครับ เพื่อจะโดนหรือเปล่า โอ้โห Let him cook มาตาผมละ ตาผมคุกมั่ง จะเป็น ได้อยู่ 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 Object 140 นะ มีช่องไหมเอ่ย ไม่มีนะ ผมค่อยๆถอยเข้านะครับ ใช้ตูดเป็นกำบัง แต่ถ้าเจอเจาะทะลุเกาะก็เท่านั้นนะ ผมมาล่านะ มันหนีเปล่าวะ เหมือนมันหนีเลยอะ ไม่หรอก ไม่หรอก ตอนเนี้ย AA มาเว้ย คือมันจะซ้อนหรือเปล่า AA จะซ้อนหรือเปล่า แค่นั้นแหละ เอ้ย AA ไม่ซ้อน โอ้โห ถอยหลังมาช้ามาก 9 กิโลเมตร ต่อ 10 ปีหรือเปล่าเนี่ยฮะ ช้าเกิน ไม่มีใครเข้า A เลย เฮ้ย เวนมัวแต่ดู <laughs> โอ้ยพี่ชาย ผมมัวแต่ดูที่อื่น ตืด โอ้โห โอ้โห เวนจริง ผมเกลือด้วย โอเคครับทุกคน ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูรถถังอเมริกา ซึ่งผมอาจจะไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ แล้วเราจะเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย